อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลา nidcha อย่ากดข้ามโฆษณา สามสิบ วินาทีนะคะ
แท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่ แปดสิบสอง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ข้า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 แค่มากินข้าว เออข้าจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ ชิงเกอร์ลูกกลับมาแล้ว ท่านแม่ แม่ทำอาหารมาพอดีเลย มามากินข้าวกัน นี่เว่จิงจ๊ะ ข้าวก่อนหลังจากลูกกลับไป นางก็ถูกจัดมาให้ดูแลแม่ ลูกน่าจะยังไม่เคยเห็น แม่ว่านางดูเหมือนอ่อนแอแต่ทำหน้าที่ได้ดียอดเยี่ยมเลยทีเดียว ครั้งนี้ที่นายท่านเว่ยเชิญแม่มาที่นี่ แม่ก็พานางมาด้วย สวัสดีค่ะคุณหนูชิงเกอร์ เลิกทำหน้าที่ได้แล้วเย่จิง ทำตัวปกติเถอะมานั่งทานข้าวด้วยกันเถอะ ขอบคุณสำหรับความเมตตาเจ้าค่ะ แต่ว่าอาหารมื้อนี้ข้าไม่กินด้วยดีกว่า คุณหนูชิงเกอร์เองก็กลับมาพอดี มีคนอยู่กับท่านแล้ว ข้าขอหาญาติในเมืองหยานก่อนนะเจ้าค่ะ ไปเถอะ จู่ๆเย่จิงก็จะไปหาญาติ เกรงว่าจะเป็นแค่ข้ออ้างของนาง นางคงกลัวว่าตัวเองไม่คุ้นเคยกับเรา เลยไม่กล้าที่จะนั่งทานข้าวด้วยกัน แล้วนางก็รู้ว่าเรากับแม่ไม่ได้เจอกันนาน เลยจะให้พวกเราได้คุยกันแบบส่วนตัว ถือว่านางเป็นคนฉลาด ท่านแม่ เดี๋ยวข้าคีบให้เองนะ เจ้ากินเถอะแม่คีบให้กินเยอะๆเลยนะ ตอนแรกแม่กะจะชวนคุณหนูสามมากินข้าวด้วยกัน แต่เจ้ากลับมาพอดีตอนนี้อาหารทั้งโต๊ะนี้ก็เป็นของเจ้าแล้วล่ะ เว่ยซีเหอนางแค่มากินข้าวจริงๆด้วย แต่ทำไมพอนางเห็นเราแล้วถึงต้องรีบวิ่งออกไปขนาดนั้น จริงด้วยสิแม่กลับมาหลายวันแต่ยังไม่เคยเห็นคุณชายเว่ยเลย เขาไม่อยู่ที่จวนหรือ อ๋อ เว่ยหมาง ดูเหมือนเขาจะไม่ได้อยู่นานแล้วล่ะค่ะ บางทีพ่ออาจจะสั่งให้เขาไปทำหน้าที่บางอย่าง ขอน้ำชาให้พวกเราด้วยแล้วรบกวนให้อาหารม้าด้วยนะ รับทราบขอรับ เชิญขอรับ คุณชาย แม้ว่าฮูหยินเซี่ยจะเพิ่งถูกรับตัวเข้ามาที่จวนเว่ย แต่เย่จิงนั่นเป็นคนเฉลียวฉลาด นางต้องปกป้องฮูหยินได้อย่างแน่นอนครับ ทำไมท่านต้องรีบกลับมาด้วยล่ะครับ ม้ามันเกือบจะหมดแรงกันแล้วนะ จะให้ฮูหยินเซี่ยเป็นอะไรไปไม่ได้ อีกอย่างเป้าหมายของการเดินทางครั้งนี้ถือว่าสำเร็จแล้ว ถึงอยู่ที่นั่นต่อเราก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม แม้ว่าเราจะหาคนพวกนั้นเจอแล้วจริงๆ แต่ ท่านเชื่อคำพูดของนางหรือครับ คุณชาย เครื่องประดับนี่เป็นของที่ข้าขโมยมาก็จริง แต่ว่าข้าไม่ได้ทำร้ายฮูหยินแม้แต่เล็กน้อยเลยนะเจ้าค่ะ ในตอนนั้นฮูหยินเล็กเสียชีวิตเพราะป่วยจริงๆเจ้าค่ะ ไม่ได้เพราะถูกวางยาแน่นอนเจ้าค่ะ หากเราพบว่าสิ่งที่นางพูดเป็นความจริง และฮูหยินเล็กไม่ได้ตายเพราะถูกเย่เฟิงอี้ฆ่า แล้วท่านยังจะอยากเป็นผู้นำของตระกูลอยู่ไหมขอรับ เพราะอย่างไร ในตอนนั้นก็ยังเป็นเพราะท่านรู้ว่านายหญิงเล็กต้องตายเพราะนายหญิงใหญ่ ท่านจึงตัดสินใจ เลิกพูดสักทีเถอะ หากมันงดงามเหมือนครั้งแรกที่ได้เจอกันก็คงดี สิ่งใดกันที่ทำให้เจ้ารู้สึกเสียใจ แม้ว่าข้าจะสละตำแหน่งผู้นำ เราก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว ฝนตก
เรื่องราวของตอนนี้ดูอึมครึมอึมครึมเล็กน้อยนะคะ นางเอกก็ได้เจอกับแม่ที่จวนเว่ยแล้วนะ ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ